คันนี้มีแต่งในส่วนของสเกิร์ตรอบคันมาให้แล้วนะครับ ดูเท่ๆสปอร์ตแบบนี้ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลย เบาะหนังสีดำตะเข็บเดินด้ายสีแดงนะครับ ยังใหม่ยังสวยอยู่เลย หน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็จะมีเส้นสายกะระยะนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะทั้งหมด 2 จุดนะครับ คอยช่วยเวลาถอย สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องบอยรีวิวรถนะครับ คลิปนี้นะครับผมมีรถเก๋งอีโคคาร์นะครับผมเป็นแฮชแบ็ก5ประตูยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะครับ มานำเสนอแล้วก็มาฝากพี่ๆทุกๆคนกันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Yaris 1.2G+ ปี 2019 นะครับผมได้สีดำนะครับสีเดิมโรงงานพร้อมชุดแต่งรอบคันมาแล้วนะครับไมล์เพียง 40,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับราคาคันนี้นะครับตั้งอยู่ที่ 425,000 บาทนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 2.99 นะครับหรือว่าผ่อนเริ่มต้นนะครับเพียงเดือนละประมาณ 7,300 บาทเท่านั้นนะครับกับเจ้าตัว Toyota Yaris คันนี้นะครับ ดูตัวรถนะครับได้เป็นสีดำโรงงานนะครับผมสีเดิมแบบสวยๆเลยพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับเดี๋ยวก่อนไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ มาดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับในส่วนของชุดไฟหน้านะครับได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับลูกแก้วใสๆนะครับมาพร้อมกับไฟหรี่แบบ LED Light Guiding นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวที่อยู่ในโคมเดียวกันนะครับ ในส่วนของไฟ Daytime Running Light นะครับก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้แล้วนะครับ คันนี้มีการตกแต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับเป็นสีดำตัดแดงนะครับก็จะดูหล่อดูเท่มากๆนะครับ กระจังหน้านะครับได้เป็นสีดำเมทัลลิกนะครับผมตัดกับขีดโครเมียมนะครับสวยงามแล้วก็ดูหรูหราดูสปอร์ตนะครับผม เหลี่ยมสันนะครับที่ฝากระโปรงคมชัดนะครับผมนะการันตีนะครับรถของเราไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับไมล์กอไม้นะครับคันนี้ก็อยู่ในมาตรฐานเพชรยนต์ของเรานะครับผม ด้านข้างขอบชิดๆนะครับรถไม่เคยโดนมานะครับ สำหรับตัวล้อนะครับได้เป็นล้อเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็กขอบ 15 นะครับรัดด้วยตัวยาง Bridgestone ยางจะได้เป็นปี 2019 ไปนะครับสภาพดอกยางก็ยังถือว่ายังลึกๆนะครับใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ เนี่ยครับมีการตกแต่งสเกิร์ตมาให้ด้านข้างมานะครับผมเป็นสีดำตัดแดงสวยงามแล้วก็สปอร์ตมากๆนะครับ กระจกมองข้างนะครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ปรับพับไฟฟ้านะครับ มีคิ้วกันสาดมีฟิล์มนะครับมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับ มือจับประตูนะครับได้เป็นสีโครเมียมนะครับกุญแจจะเป็นแบบ smart keyless นะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับสามารถพกกุญแจไว้ที่ตัวนะครับแล้วก็ปลดล็อกรถนะครับที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับตัวนี้เจ้าของเดิมนะครับมีการติดเบ้ารองกันรอยมาให้นะครับผมถือว่าเป็นรถที่เจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับตะเข็บเดินด้ายสีแดงนะครับดูสปอร์ตนะครับ เบาะนั่งสบายๆนะครับผม ยังใหม่มากๆเลยนะครับผมได้ไปนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ สำหรับตัว push start นะครับผมก็จะมีอยู่ตรงที่ขวามือตรงนี้นะครับผม มีโหมดparking sensor นะครับเตือนเวลาถอยจอดนะครับแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเป็นแบบ multi function นะครับปรับโหมดเครื่องเสียงแล้วก็รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ มีหุ้มหนังนะครับแล้วก็เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับดูสวยงามแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆนะครับ ตัวหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว อันนี้เป็นหน้าจอเดิมๆมาจากโรงงานนะครับ แอร์เป็นแบบออโต้นะครับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลนะครับ ส่วนตัวเกียร์เป็นอัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะครับหัวเกียร์นะครับเป็นหุ้มหนังนะครับสภาพสมบูรณ์ไม่ลอกไม่ร่อนนะครับ ตัวแป้นเกียร์นะครับก็จะมีในส่วนของสีดำ piano black นะครับสวยงามนะครับหรูหรานะครับ ภายในก็จะตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับตัดกับตัว สีเทานะครับสภาพสวยๆเลยนะครับดูใหม่ดูสวยอยู่เลยนะครับแดชบอร์ดด้านบนสีไม่ซีดไม่จางนะครับ ตรงแผงกั้นประตูนะครับก็จะตกแต่งนะครับเป็น ตะเข็บเดินด้ายสีแดงนะครับเป็นวัสดุบุนุ่มตรงนี้ด้วยนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าแล้วก็พับ เป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับ รถโครงสร้างเดิมๆนะครับน็อตด้านแก้มไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ หัวน็อตตรงประตูฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับไม่มีร่องรอยการงัดแงะแกะเกาจุดแปะสติกเกอร์แนบสนิทเรียบเนียนไม่มีละออง สีพ่นทับนะครับ สนใจคันนี้ก็ปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์ 083-131-8826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับเบาะสภาพสมบูรณ์นะครับยังใหม่ยังสวยอยู่เลยนะครับ ดูตัวเบาะนะครับผม ตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนนะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับไม่มีรอยงานะครับ เพดานนะครับก็สะอาดสะอ้านนะครับตกแต่งด้วยสีดำทั้งหมดนะครับผมนะรถดูสปอร์ตมากๆสำหรับคันนี้นะครับ ด้านหลังนะครับผมมาพร้อมชุดแต่งอีกแล้วนะครับนี่ชุดแต่ง เท่ๆมาให้แล้วนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่สัญลักษณ์รุ่นตัว G นะครับสำหรับตัว Yaris นะครับตัว G 1.2G คันนี้นะครับไฟเบรกนะครับเป็น สีงานรมดำนะครับไฟเบรกสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับกล้องมองหลังก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมเวลาถอยจอดนะครับเข้าเกียร์ถอยก็จะทำงานนะครับ สภาพโคมไฟนะครับ ด้านบนก็จะมีในส่วนของเสาอากาศครีบฉลามแล้วก็ชุดแต่งสปอยเลอร์หลังมาให้นะครับผมนะสภาพสมบูรณ์แบบนี้สวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับ ใครที่อยากได้รถที่ว่าเอาไปแล้วไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับคันนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์นะ ด้านหลังก็มีที่เก็บสัมภาระนะครับถือว่ากว้างขวางเลยนะครับสามารถเพิ่มความจุนะครับโดยการพับเบาะได้นะครับมีถาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตัวยางอะไหล่จะไม่ได้มีนะครับอันนี้ก็คือเป็นสเปคเดิมนะครับของเขาจะเป็นในส่วนของชุดปะยางไปนะครับ มาดูโครงสร้างฝั่งนี้นะครับรอยซีลปั๊ม 1R นะครับเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับกลมคมชัดทุกจุดนะครับ ซีลเดิมๆอันนี้คือเดิมๆมาจากโรงงานนะครับ ไม่มีพวกรอยพวกสนิมใดๆนะครับรถไม่เคยผ่านการจมน้ำมานะครับหรือว่ามีการแช่น้ำนะครับ ดูซีลฝั่งนี้แล้วก็ปั๊ม 1L เม็ดอาร์ตต่างๆนะครับซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ โครงสร้างฝั่งนี้นะครับ ตัวเม็ดอาร์ตกลมคมชัด หัวน็อตนะครับ ตรงฝาท้ายไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ ไม่มีร่องรอยประจงประแจหรือว่าเครื่องมือช่างใดๆนะครับ มางัดแงะแกะเกานะครับ เม็ดอาร์ตซ้ายขวานะครับ กลมคมชัดนะครับ สวยงามแล้วก็เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ผิวพรรณฝั่งนี้นะครับเหลี่ยมสันคมชัด นะครับในที่ฝาถังน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นงานนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่มาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้างนะครับ หัวน็อตฝั่งนี้ไม่มีขยับไม่มีแกะเพจตัวรถนะครับ เป็นปี 19 แท้เลยนะครับ ตัวเลขเครื่องก็สามารถตรวจสอบตรงนี้ได้เลยนะครับ น็อตไม่เคยขยับไม่เคยแกะ ซอกหรือประตูเดิมๆนะครับน็อตด้านแก้มนะครับ ตรงประตูฝั่งนี้ นะครับ ก็ไม่เคยโดนแกะนะครับนะหัวน็อตเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เจ้าของเดิมน่าจะเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อไม่นานนะครับ มาเข้าถ่ายน้ำมันเครื่องวันที่ 19 เดือน 5 65 นะครับ ครั้งต่อไปเข้าตอนที่ 43,000 นะครับ ตอนนี้เลขมาอยู่ที่ประมาณ 47,000 ได้นะครับ นี่ครับ ตัวสคบนะครับ ตอนนี้เลขมาอยู่ที่ 47,000 นะครับ เดี๋ยวก่อนรถปล่อยนะครับ เดี๋ยวเราดูแลเรื่องน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่อีกทีนึงนะครับ เรื่องของเหลวต่างๆ ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวตรงนี้ลืมให้ดูไปนะครับ มีกล้องหน้ารถ อันนี้คือเจ้าของเดิมครับ เขาติดตั้งมาจากลงทางศูนย์โตโยต้ามาเลยนะครับ เป็นกล้องหน้ารถของทางโตโยต้าด้วยนะครับ เจ้าของเดิมถือว่า ดูแลเอาใจใส่รถดีมากๆเลยนะครับ ใครที่ได้ไปผมว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนกับตัวยาริสคันนี้นะครับ เพราะว่าได้เป็นรถสวยๆชุดแต่งมาพร้อมนะครับผมออปชั่นที่กล้องหน้าที่ใส่มาให้นะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ดูแลรถค่อนข้างดีมากๆนะครับผมมาเดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ภายในห้องเครื่องกันต่อบ้างแล้วกันนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตรนะครับ เครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ ภายในของเขาก็ยังใหม่ยังสวยนะแห้งๆนะครับ รอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนี่ไม่มีให้เห็นเลยนะครับ สติกเกอร์มอกก็ยังอยู่นะครับเมนอาร์ตตรงเบ้าโช้คนะครับ กลมคมชัดสวยงามทุกจุด นะครับ ปั๊ม R1 นะครับผมแล้วก็หัวน็อตด้านในไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ ที่ฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ จุดแปะสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีละอองสีพ่นทับนะครับ น็อตฝั่งนี้ไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ ซอกหลืบด้านในเช่นเดียวกันนะครับ เบ้าโช้คนะครับ เป็นอาร์ตกลมคมชัดทั้งซ้ายและขวาแล้วก็ปั๊ม 1L นะครับ หัวน็อตด้านแก้มนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ไม่เคยถอดนะครับ คานนะครับ โค้งมนนะครับ รูกลมคมชัดนะครับ คานไม่บิดไม่เบี้ยว นะครับ ดูตัวคานได้เลยนะครับนี่ครับ ดูตามคานได้เลย รูกลมๆของตัวคานนะครับ คมชัดนะครับ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับนะสวยๆเลยอีกหนึ่งคันนะครับนะสำหรับตัว Toyota Yaris 1.2G+ นะครับปี 2019 นะครับเป็นแฮชแบ็ก5ประตู ยอดนิยมแล้วก็ขายได้อีกหนึ่งคันนะครับไมล์น้อยๆ ชุดแต่งรอบคันนะครับผมคันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับผมราคาเพียง 425,000 บาท ฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ 7,300 กว่าบาทเท่านั้น สนใจติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ